ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
วิ่งหน้าตั้งก็ยังรักเธอ <laughs> วันนี้ผมมาที่ตลาดบองมาเช่นะครับ จะพามากินอะไรนี่ดูหน้าตั้งไหมตั้งตั้งเลย ข้าวตังหน้าตั้งครับบองมาเช่
ตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
สวัสดีครับพี่แดง
อ่าสวัสดีครับ
เห็นเขาบอกร้านข้าวตังที่เนี่ยโอ้โหอร่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจมากที่ตลาดบองมาเช่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ชื่อร้านว่า
ร้านคุณพิมพ์ฮะ
ร้านคุณพิมพ์ข้าวตังนี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ครับ ชุดเล็กก็ชุดละห้าสิบนะฮะชุดใหญ่เก้าสิบแล้วแต่หน้านะฮะร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่
ครับ อืม มีหน้าอะไรบ้างครับ
มีหน้าหมูหน้าปูกุ้งเมี่ยงลาวเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์
แล้วสดใหม่อย่างนี้ทุกวัน
สดทุกวันแหละครับ
เพราะว่าแกจะยืนทอดอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยนะครับแล้วรสชาตินี่ดีมากเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าจับได้สีเขียวเนี่ยเอาตุ๊กตาน้องเติมสุขใส่ทิชชู่ถ้าได้สีน้ำเงินนะครับก็เอาพวงกุญแจไปนะครับ
ครับ
อ้าวลองดูครับหนึ่งสองสามปึ๊บอ่าชวับได้สีน้ำเงินครับอ้าวรับไปเลยนะครับพวงกุญแจนะครับจับได้สีน้ำเงินนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมนะครับข้าวตังหน้าตั้งนะครับร้านคุณพิมพ์พี่แดงอยู่ทุกวันนะฮะตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
ครับผม
อย่าลืมนะครับตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับเวิลด์แก๊ส สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับกำลังจะเดินทางไปที่ไต้หวันนะครับวันนี้มาเยี่ยมห้างเพชรลดาแก๊สนะครับแถวรามอินทราถ้าเกิดไปไต้หวันพี่ขวัญใจอยากดูอะไรครับ
อยากดูพิพิธภัณฑ์ปลาค่ะ
และอยากกินอะไร
ปลาโอค่ะ
โอ้โหของแพงซะด้วยเดี๋ยวเราจัดให้เลยชวนชิมอินเตอร์ครับตอนนี้แนะนำมารับไปก่อน หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงชวนชิมอินเตอร์ สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊ส
ชวนชิมอินเตอร์ครับวันนี้ผมมาที่ไต้หวันนะครับคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ปลาเจ็ดดาวคัตสึโอะนะฮะนอกจากนั้นเนี่ยก็มีสินค้าให้เลือกซื้อหาด้วยแล้วก็มีเมนูอร่อยที่พลาดไม่ได้แถมราคาถูกอีกต่างหากจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ฮาว
你好，你好。
What is this?
哦，卡兹欧
คัตสึโอะ
呀，卡兹欧
อ๋อก็คือว่าปลาตัวนี้เป็นปลาคัตสึโอะนะครับเขาจะนำไปทำให้มันแห้งแล้วก็แพ็คแบบสุญญากาศถ้าคุณผู้ชมเอากลับไปบ้านเนี่ยเอาไปสไลด์แล้วทำเป็นน้ำซุปนะเป็นซุปเป็นอะไรต่างๆได้กลิ่นมันจะหอมมากเลย
呀。
โอ้ยหวานหอมที่เห็นเนี่ยครับคือปลาคัตสึโอะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาเหล้าเนี่ยทาไปนะคุณผู้ชมแล้วก็โรยด้วยเกลือ เนี่ยฮะเขาจะใช้ความหอมของฟางเนี่ย
哎
เอามาย่างปลานะครับลมควันแบบเนี้ยผมก็สามารถย่างเองได้ด้วยนะ
，OK OK，
อ๋อต้องตั้งด้วยทุกด้านเลยนะครับทุกด้าน
嗯，
จากการย่างเมื่อสักครู่นะครับปลาคัตสึโอะก็สุกแล้วทุกด้านเขาก็จะมาปรุงให้เราเป็นเมนูแล้วอ้าวเชิญเลยครับอันนี้คือ
淋在这上面，上面哈。
น้ำส้มสายชูนะฮะของบ้านเขาโอ้คุณผู้ชมมันน่ารับประทานจริงนะเพราะมันจะหอมจากการลมควันถ้าคุณผู้ชมมาทานเนี่ยนะครับปลาคัตสึโอะเนี่ยเขาจะให้ประมาณหกชิ้นต่อหนึ่งเมนูราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับเวลาทานปลาคัตสึโอะเนี่ยนะฮะข้างนอกจะสุกแต่ข้างในเนี่ยจะยังไม่สุกนะจะเป็นสีแดงๆนะฮะหนึ่งเมนูจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมโรยผักหน่อยนึงนะฮะมีกระเทียมด้วย
蒜片，蒜片，
สุดท้ายขิง
酱
อ๋อเอาขิงมาบีบน้ำคุณผู้ชม
哦呀，
คือเอาขิงเนี่ยมาบีบน้ำราดลงไปในปลาคัตสึโอะนะฮะเป็นน้ำขิงแล้วก็นี่ครับน้ำส้มสายชูผลไม้โดยเฉพาะของเขาราดลงไปแบบนี้ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดมาเที่ยวไต้หวันนะครับแล้วมีโอกาสมาที่เมืองฮั่วเหลียนเนี่ยนะครับจะมีพิพิธภัณฑ์ปลาเจ็ดดาวนะฮะที่นี่เนี่ยนะฮะก็จะมีอาหารที่เป็นทำจากปลาเยอะแยะเลยจานเมื่อกี้ที่ผมไปย่างกับเขามาเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นปลาคัตสึโอะย่างลมควันแต่ว่ายังมีอย่างอื่นอีกอย่างเงี้ยเป็นซุปลูกชิ้นปลาแมมโบ้ทานกับนี่คล้ายๆซารุโซเมนของญี่ปุ่นนะฮะตรงนี้เห็นอย่างเงี้ยเป็นเนื้อปลาฉลามนะปนกับปลาแมมโบ้แล้วก็นำไปทอดเหมือนเฟรนช์ฟรายส่วนตัวนี้ก็เป็นทาโกยากิปลาแล้วตรงนี้ก็เป็นกุนเชียงปลานะครับเจ้าของร้านมิสเตอร์ชิลเนี่ยเขาบอกว่าเวลาทานไปมันแตกโป๊ะแปะโป๊ะแปะในปากแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอชิมอันนี้ก่อนเวลาทานเนี่ยก็มีน้ำส้มสายชูผลไม้
哎，对啊，哦。
จะบอกว่ากรอบนอกนุ่มในก็ไม่ใช่จะต้องบอกว่าอุ่นนอกเย็นในพอเคี้ยวผ่านเนื้อที่สุกไปแล้วไปเจอเนื้อที่ดิบเนี่ยมันจะเย็นเย็นบวกกับรสชาติของน้ำส้มในบ้านเขาเนี่ยแล้วก็พวกเครื่องเคียงเนี่ยแก้เลี่ยนได้อยากลองเกินเนี่ยกุนเชียงปลา มันไม่ถึงกับแตกมากไม่ใช่โป๊ะแปะแบบเม็ดโป๊ะแปะนะฮะมันจะหนึบหนึบตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อปลาฉลามทอดกรอบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย ผมว่ากินไปแล้วมันเหมือนหมูยอเลยอ่ะส่วนอันนี้ก็นี่เป็นเหมือนทาโกยากิปลาครับ ข้างในเป็นปลาแมมโบ้ฮะสุดท้ายลูกชิ้นนี่แมมโบ้ แน่นเหมือนลูกชิ้นหมูแต่รสชาติจืดเป็นลูกชิ้นปลา ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย ไปญี่ปุ่นใช้ จี จี Wi-Fi ไม่พลาดทุกการติดต่อ